อาสาปศุสัตว์ดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายบรรจบชูแก้ว เกิดวันที่ สี่ พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม อาศัยอยู่บ้านเลขที่ สี่สามแปด หมู่ที่ สาม ตำบลเขาขาว อำเภอละงู จังหวัดสตูล สำหรับนายบรรจบชูแก้ว เริ่มเป็นอาสาปศุสัตว์ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทำหน้าที่ช่วยงานด้านปศุสัตว์ ประสานการขึ้นทะเบียนเกษตรกร เลี้ยงสัตว์ ร่วมขับเคลื่อนโครงการโคบาลชายแดนใต้ การประชาสัมพันธ์ให้ความรู้เรื่องการผสมเทียม การปลูกพืชอาหารสัตว์ การเฝ้าระวังโรคสัตว์ และการฉีดวัคซีน แนวทางการป้องกันโรคระบาดสัตว์ การดูแลสุขภาพสัตว์เบื้องต้น และยังช่วยติดตามโครงการ ธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกร ตามพระราชดำริ ในพื้นที่ตำบลเขาขาว อำเภอละงู และพื้นที่ใกล้เคียง
สวัสดีครับผมนายมาจับสุแก้ว อ่า ประธานชมรม ผมเลี้ยงโคบ้านน้องตะวังครับเป็นอาสาปศุสัตว์มาหลายปีหกสาม ต้นมาชาวบ้านก็จะ มามาปรึกษาหรือว่าเออ วัวมั่งแพมั่งมีอาการ คายอะไรแบบนั้นคือผมไปช่วยเบื้องต้นได้ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเวลาทางอำเภออะไรก็มีการฉีดยาฉีดไรผมก็ไปช่วยไปช่วยทางอำเภอตอนนี้คือไปฉีดยาเบื้องต้นแล้วก็มันทำคลอดเบื้องต้นก็ได้ครับคือผมเลี้ยงวัวครับเลี้ยงควายแล้วก็เลี้ยงแพะครับถ้าเมื่อก่อนก็ช่วงช่วงนั้นเขาก็มีก็นักศึกษาของราชภัฏนี่ก็เคยมาแล้วครับคือมามามาดูแบบไม่เป็นทางการแต่ว่าคือคือมามาดูวิธีการทำอาหารวิธีการอ่าให้ทำอาหารเกี่ยวกับว่าลดต้นทุนพืชเบื้องต้นของของหมู่บ้านนี่ครับคืออย่างเช่นต่างปามแล้วก็ ต้นกุ้งคือเราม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 ักแล้วก็มามาใช้ตั้งแก็บไว้กับการทำอาหาร อ่าลดต้นทุนชอบชอบเกี่ยวกับสัตว์และชอบเกี่ยวกับไปช่วยเหลือซึ่งกันและกันมันแต่ส่วนมากเราก็คือคือพยายามจอบปล่อยอยู่กันทุกคือส่วนมากหมู่บ้านทุกคนคืออยู่กันแบบกันเองครับก็เลย ต้องต้องช่วยกัน
ครับผมคฑาวุฒิทล่าปศุสัตว์จังหวัดสตูลนะครับ วันนี้ก็ได้มาตรวจเยี่ยมนะฮะอาสาปศุสัตว์ดีเด่น ตามโครงการพัฒนาศักยภาพอาสาปศุสัตว์นะครับ ซึ่งอาสาปศุสัตว์นั้นกรมปศุสัตว์ได้ให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะฮะเพื่อจะได้ช่วยเหลืองานของปศุสัตว์ในประเทศไทยเรา นะจะมีทุกที่ทุกจังหวัดนะแต่สำหรับ อาสาปศุสัตว์ท่านนี้ท่านเป็นเป็นคนที่ช่วยเหลือสังคมในหมู่บ้านนี้โดยเฉพาะยิ่งงานของตัวแทนของกรมปศุสัตว์ ที่ทำให้เกษตรกรแถวเนี้ย เป็นที่พึ่งได้โครงการ พัฒนาศักยภาพอาสาปศุสัตว์นั้นเพื่อให้การช่วยเหลือเกษตรกรเป็นไปโดยมีประสิทธิภาพและรวดเร็วยิ่งขึ้น นะครับและก็อีกอย่างหนึ่งอาสาปศุสัตว์นั้น ดูแล สินทรัพย์ของตัวเองได้ดูแลเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ ในบริเวณนี้ได้อาสาปศุสัตว์ที่ได้รับรางวัลอย่างเงี้ยจะมีสิทธิ์ที่ได้รับโครงการธนาคารโคกระบือมาสนับสนุนนะฮะ ตัวคนละรายละห้าตัว ในบ้านเราเนี่ยมันเป็นเมืองของการเลี้ยงสัตว์ในส่วนหนึ่งก็คืออาสาดีเด่นของปีนี้ที่ที่ได้รับรางวัลจาก กรมปศุสัตว์ฮะเป็นรางวัลอาสาปศุสัตว์ดีเด่นระดับเขตนะครับเป็นหนึ่ง ในเก้าของประเทศไทยนะฮะคนนี้เขาเขาเขาเจ๋งจริงครับเขาเจ๋งจริง
จากการดำเนินงานทำให้นายบรรจบชูแก้วมีผลงานด้านปศุสัตว์มากมาย และมีผลงานดีเด่นได้แก่ เป็นผู้ร่วมขับเคลื่อนโครงการโคบาลชายแดนใต้ และการรวมตัวกันจัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ผู้เลี้ยงโคเนื้อในพื้นที่อำเภอละงู จังหวัดสตูล มีการนำองค์ความรู้ภูมิปัญญามาขยายผลสู่ชุมชน ภายใต้การสนับสนุนจากสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสตูล ได้ผลักดันให้นายบรรจบชูแก้วยังคงทำหน้าที่เป็นอาสาปศุสัตว์ดีเด่นต่อไป